อีสี Official สวัสดีค่ะนะ วันนี้เส้นทางนี้เราลงพื้นที่อยู่ที่จังหวัดอุดร เอ้ยอุบลราชธานีค่ะอ่าในเขตของอำเภอนาเยีย เส้นทางนี้ที่เราเห็นนะคะอ่าก่อนหน้านี้จะมีถนน ซึ่งทางหลวงทำให้เนาะหลวงทำให้ทาง แล้วก็หยุดเส้นทางไว้โดยที่เป็นทางลูกรังเหมือนเดิม ซึ่งพอเลี้ยวมาจากเส้นนั้นไปนู่นนะคะ จะสามารถไปโรงพยาบาลได้สะดวก แต่เหตุใดถึงมีการทำถนนเส้นทางไว้แค่นั้น ซึ่งทางหลักก็มีนะคะ ทางหลักแต่ไกล ระยะทางที่เมื่อชาวบ้านจะไปโรงพยาบาลก็คือมันไกล แต่เส้นนี้คือใกล้ แต่กลายเป็นเส้นลูกรังไปตลอดเส้นทาง คือทำถนนอยู่ครึ่งเดียว เราอาจจะต้องไปสอบถามกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะมีคำตอบให้กับเรานะคะ วันนี้ก็ลงพื้นที่ค่ะกับเจ๊หมวยเบิกบาน แต่ว่าเจ๊หมวยไปทำกับข้าวเตรียมไว้ให้เราที่บ้านของพี่พันธ์นะคะ บ้านของลุงพันธ์นาเยีย เดี๋ยวเต้ยก็จะสีก็จะพาไปนะคะ ซึ่งเป็นความเป็นธรรมชาติมากค่ะ แต่ด้านหลังเดี๋ยวนะนะ ฝั่งที่เต้ยชี้ให้ดูจะอยู่ด้านหลังของกล้อง และนั่นที่สุดทาสุดตาที่เห็นนั่นคือถนนหลักใหญ่นะคะ ถนนดำซึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรถผ่าน อ่า ถ้าท่านเห็นนะจะมีรถยนต์ผ่านเป็นปกติเลยแล้วเอ่อนานี้ก็เป็นนาของพี่พันธ์ค่ะ ติดกับถนนใหญ่เลย เศรษฐีย่อมย่อมๆแต่นั่นผ้าคีริ้วห่อทองเธอฉันจะบอกให้ที่นาของเขากว้างขวางมากนะคะ ของเจ๊หมวยเบิกบาน ก็อยู่ในเขตพื้นที่นาเยียนี้ด้วยนะคะ บ้านเกิดของเจ๊หมวย แล้วก็เบื้องต้นที่เต้ยบอกไว้ แต่ต้องไปถามกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อันนี้ไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะคะ แต่ชาวบ้านชาวบ้านร้องเรียนแล้วก็สอบถามร้องทุกข์กับเรามา เขาก็อยากไปเส้นทางโรงพยาบาลที่มันใกล้อะเออเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ก็มาเส้นทางลูกหลัง เพราะมันใกล้ไม่เลือกทางที่ไกล แต่ก็มีหลุมมีบ่อเธอนะคะ มาถึงแล้วค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเต้ยกลับกล้องให้ดู เจ๊หมวยกำลังท้าให้เรา มีอีหยังกินคะมื้อนี้
ข่อยกำลังจี้บักเพกเขาสิตำแจว
อันกระปูแล้วเหรอบอคะ
แล้วละจ้
แล้วอันนี้
แล้วแล้วเนาะป้า
าแล้วแล้วจ้า อันนี้หอยค่ะ อันนี้ต้มหอย
ค่ะนะคะ
หอยหน้าหอยหน้า
ต้มหอย
อันนี้หอยหน้า
มีหยังคะส้มตำนึงแหละ
นี่ค่ะ
ขาดไม่ได้นะคะส้มตำ
นี่กำลังต้มหอยหน้าขึ้นหน่วยใหญ่ๆ
ป๊าดโทป๊าดโทเอาเอาไม่ดู
ไม่ดูว่าสันอ่ะ
เอาไม่ดูป้าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันกดผิดเธอ
กำลัง
เอาไหมเอาไหมเอาไหมป้าดมาใหญ่แท้หือมาใหญ่แท้ค่ะเจ๊หมวย
อันนี้กับป้นกับปูป้นแล้วแล้วก็มีหนึ่งปลาแล้วค่ะ อันนี้อยู่ทุ่งทุ่งๆบ้านๆเนาะ
ค่ะ
อ่ะคุณเต้ยตามมาดูเป็นสิ่ง.
เอาหนีกล้องวะ
โอ้ยบอเราเรามีบักฮวงบอเรามีบักฮวง
ไอ้โอ้ ว้า ย
อ่านจักหน่อยได้ไหม
แต่ว่าเหลืองเอิมเฮิมดีแท้นะคะ ลุงพันธุ์เราอ้ายพันธุ์เฮานะคะ
นี่นะคะ นี่
มาได้ตลอดไผมากก็
คน
อ่ะ
ดี
อ่าลุงพันธุ์แนะนำเลยค่ะ
นะคะ
เมนูอะไรมั่งคะ
อันนี้ปลายังคะ
อันนี้ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนสองตัวครับปลาตะเพียนตัวโตหนึ่ง้หนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง
โอ้ ยมันใหญ่แท ค่ะกินบ้านเศรษฐีได้นี่
ปนกระปูครับปนกระปู
ปนกระปูแล้วแล้วค่ะนะคะ
มาเด้อมาเด้อไปจะมามาเด้อ
เออ มาเด้อผู้น่ะพัก
บ้านลุงพันธุ์บ้านลุงพันธุ์ผักก็มี
โอนโอนน่ะ
เพียบ
กระโดนเพราะกระโดน
เอ๊ะ คุ้นๆ คนนั้น ดรศักดิ์ช่างภาพเรานี่ ข่าวตำรวจและท่องเที่ยว นี่นะคะ นี่ก็คือคฤหาสน์ของเศรษฐีนะคะสิบ่ว่าเศรษฐีจังใดอยู่ติดถนนดำเลยเด้อ
ที่เป็นร้อยไร่ค่ะ
นะคะ
กับปูกับเดา
ที่เป็นร้อยไร่นะคะ
ค่ะไป อีกสักครู่ก็จะไปเตรียมตัวกินกันแล้วนะคะเออ
เมียนแล้ว อันนี้เราอยู่ทุ่งไร่ไปนานะคะ นี่คือบรรยากาศที่แบบสบายๆนะคะ ความสุข ซื้อไม่ได้หาเอาเอง แต่ตรงไหนมีความสุขอยู่ตรงไหนก็มีความสุขนะคะ
อุ๊ยลมเย็นมากเธอ ลมเย็นหลายมากหลายค่ะนู่นนะคะลมเย็นเลยนะคะ
เธอชอบไหมเนี่ย มากหลาย
ธรรมชาติเมื่อคืนดิฉันนอนก็มีความสุขค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเจ๊หมวยบ่นหมา
มาเห่า
หมาเห่าหลายสูนี่นั่น
เลี้ยงหมาเยอะ
นะคะ
นี่ สาวก
หมาเห่าหลายเติบเลยค่ะนะคะอ้าวอีกสักครู่ไปนั่งกินกันจ้า
จ้า
ข้าวเฮ็ดทำไมหิวอะไรได้นี่
ห่วย
ประเดี๋ยวมาซอยเขาเด่นนี่มาถ่ากินอย่างเดียว โอ้ยเนาะชีวิตก็ได้
ก็สิตำแจว
เอาถ่าตะข้าวก็สิได้กินแล้วค่ะ
เดี๋ยวป้าแดกให้คุณสีค่ะ